เพจ Facebook นายไทยพัฒน์ธนสมบัติกุลพ่อของนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุล เจ้าของเพจ Facebook สู้ดิวะ โพสต์และข้อความเดินทางปลอดภัยครับลูกชาย หลังจากนายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติกุลอาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจ้าของเพจ Facebook สู้ดิวะได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ มีรายงานว่าร่างของนายแพทย์กฤตไทนั้นยังอยู่ในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โดยเจ้าหน้าที่ส่วนงานรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ให้ข้อมูลว่าญาติของหมอกฤตไทอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมในการนำร่างของนายแพทย์กฤตไทนั้นออกจากโรงพยาบาลเพื่อเคลื่อนย้ายไปบำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพมหานครค่ะ นายแพทย์กฤตไทหรือว่าหมอไทยนะคะได้เปิดเผยอาการป่วยมะเร็งปอดระยะสุดท้ายผ่านเพจ Facebook สู้ดิวะซึ่งก็ทำให้กลายเป็นประเด็นที่คนไทยนั้นต่างให้ความสนใจค่ะเนื่องจากว่าหมอไทยนะคะถือว่าเป็นแพทย์อนาคตไกลเรียนจบคณะแพทยศาสตร์และปริญญาโทสาขาวิทยาการข้อมูลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นนักเกสบอลของคณะดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีไม่สูบบุหรี่ไม่มีภาวะความเครียดแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิกมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่ว่ามาป่วยจากโรคมะเร็งปอดค่ะ สำหรับสาเหตุของการป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนี้นะคะแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันว่ามีสาเหตุมาจากปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 หรือไม่แต่ว่านายแพทย์กฤตไทก็ได้เคยโพสต์ข้อความในเพจสู้ดิวะว่า ผมก็ไม่ได้บอกว่าฝุ่นควันในเชียงใหม่เป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้ผมเป็นมะเร็งหรอกครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีผลค่ะ